คั่วกลิ้งปลาแมคเคอเรล จากสามแม่ครัว
และนี่คือตรงประเด็นข่าวค่ำนะครับสักครู่ทิ้งท้ายกันไว้ที่เรื่องของสลากกินแบ่งรัฐบาล ปกติจะซื้อเนี่ยโอ้โหผมเห็นวันก่อนหน้าสักวันที่สิบห้าต้องไปขูดกันต้องไปขัดกันต้องไปบนบานศาลกล่าวเดี๋ยวนี้ไม่ต้องลำบาก
ค่ะ ค่ะ
เปิดข่าวดูก็ได้วันนี้นายกนั่งรถเลขทะเบียนท้ายอะไรแล้วก็ไปซื้อสลากตามนั้นเดี๋ยวนี้เป็นแบบนี้ไปแล้วพฤติกรรมผู้บริโภค
อืม ใช่ค่ะก็กลายเป็นประเด็นร้อนทางสังคมนะคะที่ให้จับจ้องเรื่องของการทำงานของกองสลากนี่แหละว่าตกลงแล้วไอ้แปดงวดที่ตรงเป๊ะๆเลยเนี่ยทะเบียนรถนายกรัฐมนตรีมันบังเอิญจริงหรือ
ครับ ครับ ก็เลยกลายเป็นคำถามครับว่าเอาแล้วคนที่คิดค้น เครื่องออกรางวัลเนี่ยนะครับที่เขาบอกว่าชื่อว่าลาดกระบังหกเนี่ยปัจจุบันครับท่านดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลคุณคงเดชหุ่นผดุงรัตน์คือปรากฏว่าพอเป็นกระแสสังคมเป็นการตั้งคำถามขอลาออกจากตำแหน่งเลยในวัยเจ็ดสิบปีนะครับเป็นการรับผิดชอบที่ทำให้ทุกคนเข้าใจผิดทำให้ผู้บริหารกองสลากไม่สบายใจ
ค่ะ อืม ใช่คือก่อนหน้านี้หลังจากที่งวดวันที่สิบหกมีนาคมก็เลขไปตรงกับทะเบียนรถนายกรัฐมนตรีตอนไปที่ภาคเหนือทีนี้ก็สังคมก็ตั้งคำถามนะคะแล้วก็วันถัดมาก็มีคลิปเผยแพร่ออกมาเรื่องของการที่บอกว่าไอ้เครื่องออกสลากนี่แหละสามารถที่จะล็อกเลขได้แล้วก็มีตัวอาจารย์คงเดชนี่แหละอยู่ในคลิปแต่ว่าอาจารย์ก็ออกมาปฏิเสธว่าไม่ใช่เป็นการตัดต่อ
ครับ ครับ ครับ
ที่บอกว่าสามารถล็อกได้นั้นไม่ใช่นะคะเพราะว่าตัวเองนั้นเป็นคนผลิตเองเป็นคนประดิษฐ์เองทำอะไรออกมาก็อยากให้ยุติธรรมที่สุดแหละแต่ว่าถ้าเกิดว่าเห็นว่าตัวเองสิ่งที่ตัวเองประดิษฐ์นั้นไม่โอเคต่อสังคมก็พร้อมจะรับผิดชอบก็ลาออกไป
โอ้โห ครับ ครับคือคลิปที่ออกมาก็มีการอธิบายการบอกว่าเป็นคลิปที่มาจากมูลนิธิสดศรีสลิดวงศ์นะครับทดลองครั้งแรกแล้วได้เลขที่ถ่วงน้ำหนัก
ค่ะ
หลังจากนั้นทดสอบอีกห้าครั้งปรากฏเลขที่ถ่วงน้ำหนักก็ไม่เห็นจะออกมาเลย
อืม
ก็แปลว่าจริงๆเครื่องนี้น่าจะใช้ได้ต่อให้ถ่วงน้ำหนักเนี่ยก็ไม่น่าจะมีผลอันนี้คือในมุมของอาอาจารย์คงเดชนะครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของอาจารย์กันนิดหนึ่งครับ
มูลนิธิสดศรี ผมขอฟ้องสื่อมวลชนด้วยนะฮะ ท่านนำคลิปผมมาออก และท่านไม่ออกทั้งหมด โทษทีฮะ การหมุนสารสาธิตพวกนี้ มันไม่ใช่หมุนทีเดียวแล้วก็จบ ผมบอกแล้วป๊อปมันหนึ่งในสิบ นั่นวันนั้นผม ที่รัฐสภา หมุนห้าครั้งไม่ออกสักครั้ง แต่มาที่มูลที่สดศรี ที่โรงแรมรัตนโกสินทร์ วันนั้นเผอิญว่าหมุนและลูกแรกมันออกมาจริงผมยอมรับ แต่ครั้งที่สองสามสี่ห้าไม่ออกเลยครับ นะครับแต่ทำไมเขาไม่เอาคลิป ทั้งหมด มาแสดงให้ดู หรือมันไม่มัน หรือมันไม่เป็นข่าว
<laughs> ครับก็ในการทำงานนะครับทุกคนก็ ย่อมจะมุ่งหมายให้ผลงานออกมาดีที่สุดในแง่ของอาจารย์เองก็คิดว่านี่น่าจะเป็นการออกสลากที่ยุติธรรมไม่สามารถที่จะล็อกได้พอมีคลิปออกมาครับอย่างที่บอกว่าครั้งแรกจริงอยู่ลูกที่ถ่วงน้ำหนักออกมาก่อนแต่หลังจากนั้นอีกห้าครั้งก็ไม่สามารถที่จะล็อกได้แต่เพื่อความสบายใจนะครับก็เลยตัดสินใจที่จะลาออกเรื่องนี้เดี๋ยวมาพูดคุยครับกับผู้สื่อข่าวของเราที่ไปเกาะติดสถานการณ์มาในวันนี้ครับคุณณภัทรครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้างคุณณภัทรสถานการณ์วันนี้
ก็
เป็นยังไงบ้าง
ก็ถือว่ามันต้องหลายๆอย่างรวมกันนะฮะเครื่องออกสลากเนี่ยถือว่า ก็ยากที่จะล็อกเพราะว่าถ้าหากไปถ่วงน้ำหนักเนี่ยผมก็พิจารณาดูว่ามัน ถ้ามันจะอยู่ตรงกลางตลอดตลอดเวลาที่หมุนเนี่ยแล้วก็เปิดให้ลูกร่วงลงมาเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่ามันมันมีคานอยู่ถ้าหากหนักอยู่เนี่ยคานมันจะดันขึ้นไป
อืม
อ๋อ
แล้วก็ลูกต่อไปมันก็จะร่วงลงมา
ครับ
คือมันยากมากครับ
คือต่อให้ถ่วงน้ำหนักเองแต่ระบบคานที่มันหมุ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 นไปเนี่ยคุณอาจจะไม่ได้อยู่ลูกที่มันหนักแล้วก็จะไปอยู่ตรงจุดที่มันจะออกก็ได้
ใช่ครับ อยู่ล่างสุดใช่ครับแล้วก็ลูกที่จะออกก็ออกลูกเดียวเท่านั้นอืม
อืม คือก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวเขาก็ไปค้นหาไปสืบค้นกันในอินเทอร์เน็ตนะคะเขาบอกว่าจริงๆไอ้ลูกสลากเนี่ยมันมีสองด้านคือด้านหนึ่งเป็นด้านใสอีกด้านหนึ่งด้านทึบถ้าเกิดว่าเอาเหรียญไปติดอีด้านทึบไว้เนี่ยหมุนเท่าไหร่
ครับ ครับ
ไอ้ที่หนักกว่าเนี่ยก็จะหล่นลงมา
อืม
อันนี้มีมีการเปิดเผยข้อมูลมีการยืนยันไหมคะว่าไม่สามารถจะทำได้แบบนั้น
ก็ ก็เขาไม่ได้สาธิตให้ดูอย่างนี้นะครับเพียงแต่สังเกตสังเกตเห็นว่ามันมีคานเนี่ยถ้าตามภาพเนี่ยจะเห็นว่ามันมีคานแล้วก็ดันสิ่งที่อยู่ข้างล่างสุด
อ่า ครับ
ออกไปเรื่อยๆฮะ
อ๋อ
ค่ะ
แล้ว
อ่า
เวลาลูกที่ขึ้นไปสูง
อ่านี่คานคานที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะครับอ่า
มันก็จะอ่า มันก็จะร่วงลงมาต่ำสุดอีกครั้งแสดงว่าลูกที่มันอยู่ตรงกลางเนี่ยมันจะไม่มีวันเป็นลูกเดิมตลอดครับ
เพราะว่าต่อให้คุณหนักสุดจริงคุณไปอยู่ตรงที่จะออกจริงแต่ก็จะมีคานบันดันออกไปเรื่อยๆๆก็ไม่มีอะไรการันตีได้อยู่ดีอันนี้คือในมุมที่อาจารย์เขาอธิบายมา
ครับ อืม ครับผมแต่ว่าเขาเขาก็ไม่ให้สื่อทดลองเพราะว่าอุปกรณ์เนี่ยเขาถือว่าต้องรักษาต้องเก็บรักษาด้วยความปลอดภัยนะฮะอืม
อืม
แต่ว่าขั้นตอนก็มีการพูดถึงขั้นตอนอีกว่าถ้าหากขั้นตอนในการออกสลากเนี่ย
อืม
มันจะโกงได้ไหม
เออเพราะว่าใน
ล็อกได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ที่ออกมาบอกเลยเขาบอก
มันก็หลายงวดเหมือนกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่แค่คนที่ออกเขาบอกว่าคนไปนั่งดูมีการล็อกให้คน
อืม
ที่ล็อกไว้เนี่ยขึ้นไปเป็นคนหมุนสลากเออทำได้ไหม
อ่า
ยากนะครับ
ยากอีกเหรอ
<laughs> ยากอีกเพราะว่าทุกขั้นตอนเนี่ยเขาบอกว่ามีการสุ่มทุกขั้นตอนเลยครับ ตั้งแต่เปิดกล่องอุปกรณ์มากล่องอุปกรณ์เขามีเจ็ดอ่าแปดชุดครับ
อ่า ครับ
แล้วก็ใช้เพียงหกชุด
อ๋อคือแปดเราเลือกมาหกอีกสองชุดไม่ได้ใช้
อืม
อืม
อ่ะแล้วคุณจะล็อกได้ไงหกจากแปดใช่ไหม
หกจากอ่าหกจากแปดเนี่ยใครเป็นคนเลือกประธานเป็นคนเลือกประธานกับอ่าประธาน กรรมการออกรางวัลเป็นคนเลือก
ครับ
หกชุด
เขาเลือกยังไงชี้เอาเลยเหรอ
เอาเลือก เลือกไปวางที่ตัวเลข อันนี้ชุดนี้วางที่ตัวเลขหนึ่งอันนี้ชุดนี้วางที่สาม
หลักหน่วยหลักสิบ
อ๋อคือแต่ประธานเป็นคนตอบ
อันนี้อันนี้เป็นแค่วางวางบนโต๊ะเฉยๆเอาขึ้น
ค่ะ อ่า
อ่า
มาเผยเผยแพร่ให้ดูเฉยๆพอวางเสร็จ
ครับ
มีอีกชั้นหนึ่งอีก
หนึ่งถึงหกครบหกชุดแล้ว
ค่ะ
เอาไปชั่งน้ำหนักครับว่ามีอุปกรณ์อะไรติดอยู่หรือเปล่า
ต้องผ่าน
อ่ะอ่ะ
น้ำหนัก
เครื่องสแกน
นี่ไงที่คุณอุมาพรบอกถ้าติดเหรียญน้ำหนักก็เปลี่ยนเลยแล้ว
อืม
น้ำหนักเนี่ยห้าสิบสี่ถึงห้าสิบเจ็ดกรัมไม่เกินนี้ครับ
กรัมเลยเหรอครับ
ครับ
แล้วกรณีที่บอกว่ามีเลขที่ไปตรงกับทะเบียนรถนายกหรือว่าตัวเลขอื่นๆหลายงวดนี่กองสลากตอบคำถามยังไงบ้างคะ
โอ้โห
กองสลากบอกว่ามันมีโอกาสที่จะออกได้ทุกเลขเป็น
โอ้โห
เป็นป๊อปอะครับเป็น
ค่ะ
เป็นความน่าจะเป็น
ความน่าจะเป็นใช่ครับซึ่งมันก็อาจจะออกได้ทุกเลขที่เราเห็นแล้วก็อาจจะจินตนาการไปเองเขาบอกอืม
คิดไปเอง
คิดไปเอง
คือแปดงวดที่บังเอิญบังเอิญไปตรงกับเลขท้ายทะเบียนนายกรัฐมนตรี
สองปีครึ่ง
อ่าหรือว่าเลขที่บังเอิญบังเอิญออกศูนย์ศูนย์ที่ไม่เคยออกมาก่อนบางคนก็บอกแต่ก็ไม่แน่เหมือนกันเพราะว่า
ครับ
ทุกอย่างมีโอกาสออกถ้าเกิดเป็นเลขสองตัวก็โอกาสหนึ่งในร้อยเหมือนเหมือนกัน
แต่ว่าความยากเนี่ยตั้งแต่ เลขท้ายสองตัวเลขท้ายสามตัวเนี่ยมีความยากเพิ่มขึ้นครับ
ครับ ครับ
โดยโดยเฉพาะเขาบอกว่ามีการสุ่ม สุ่ม คณะกรรมการออกรางวัลในการออกอยู่แล้วใช่ไหมฮะก็
ครับ
ค่ะ
สุ่มว่าในคณะกรรมการที่ยืนหลักใดจะเป็นผู้ออกรางวัลใช่ไหมครับ
ครับ
สมมุติว่าหลักสองหลักสามหลักห้าเป็นผู้ออกรางวัล
โอ้โห
ดังนั้นก็ต้องหกหลักถ้าหากล็อกไว้ที่เลขหลักใดหลักหนึ่งเนี่ย ก็ก็จะไม่ได้ตามนั้นละมัน
อืม
คือ
ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อย
หมายถึงสามตัวท้ายเนี่ยถ้าเกิดมีคนยืนทั้งหมดหกชุด
อ่า
ไม่ใช่ว่าหนึ่ง สอง สามจะเป็นคนออกแต่เขาจะสุ่มอีก
อืม ครับ
ค่ะ
หลักที่หนึ่งเป็นคนออกนะหลักที่สามออกนะกับหลักที่ห้าออกเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณผิดไปล็อกหลักใดหลักหนึ่งผิดก็คือผิดหมดเลย
อืม อืม
ครับ
มันก็เลยยาก
อืม แล้วนอกจากนั้นความยากที่ขึ้นไปอีกครับรางวัลที่หนึ่ง
เรียบนี่คุณไหนจะต้องมาตรวจอุปกรณ์มาสุ่มเลือกตัวเครื่องออกหกจาก
อ่า
กรรมการ
แปด
ครับ
กรรมการมาอีกสุ่มหลักที่ออกอีกยังยากกว่านี้อีกเอา
สักขีพยานอีก
เอารางวัลที่หนึ่งเขาบอกว่าต้องมี double random ครับ
ยังไง double random
double สุ่มก็คือให้กรรมการทุกคนเนี่ยประจำตำแหน่งแล้วก็หมุน
ครับ
หมุนนี่คือการสุ่มตัวตัวแรกละ
ครับ
ค่ะ
ร่วงลงมาตัวเลขตัวเลขที่ร่วงลงมาเนี่ยมีหกตัว
ครับ
ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าตัวอะไรบ้าง
อ่ายังไม่รู้
เอาไปใส่กล่องตรงกลางล้อวงล้อตรงกลาง
หมุนอีก
ที่ไม่มีบอลอะไรเลย
อ๋อ ครับ
ค่ะ
ซึ่งในบอลล้อตรงกลางเนี่ยมันก็จะมีเลขหกตัวครับในการหมุน
อ๋อแล้วก็จะ
เป็นการสุ่มอีกครั้ง
สลับกันอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับแล้วคณะกรรมการอ่ะประธานกรรมการในการออกรางวัลเนี่ยเขาก็จะไปหมุนวงล้อที่เราเห็นทึบแสงนะครับซึ่งเป็นวงล้อยาง
ครับ
เขาไปหมุนเพื่อเลือก ว่าคณะกรรมการในตำแหน่งใดที่จะมาเป็นคนออกรางวัลที่จะมาหมุนไอ้เครื่องที่มีหกเลขเนี่ย
โอ้โห
ก่อน เข้าใจไหมฮะ
คือ
ก็สมมุติว่าสมมุติว่าคณะกรรมการตำแหน่งที่สี่มาหมุนก่อน
ครับ
ค่ะ
หมุนหมุนไอตัวตรงกลางปุ๊บ เอาเลขนั้นไปอยู่ที่ตำแหน่งที่สี่
ครับโอ้โห
ก็คือจะล็อกตำแหน่งไม่ได้อีก
อืม
อ่ะอธิบายแบบนี้มีทั้งหมดหกเครื่องสมมติออกสามเครื่องแล้วกันผมคุณณภัทรคุณวาพรหนึ่งสองสามแล้วก็หมุนบอลกันออกมาก่อนคนละลูก
อ่าครับ ใช่
ค่ะ
แต่ไม่ได้เรียงตามระดับแบบนี้ไงเอาไปไว้ในกล่องตรงกลางก่อน
อืม หมุนอีก
อืม
แล้วค่อยให้มาเลือกอ่ะคุณณภัทรไปหมุนซิหลักคุณจะเป็นหลักอะไร
อ่า
สมมติว่าหลักออกไปจากคุณณภัทรรอบแรกเป็นบอลหมายเลขสองแต่คุณณภัทรอาจจะได้บอลหมายเลขสี่มาก็ได้
อืม ครับ
อืม
โอ้โหแบบนี้แล้วเออแล้วจะล็อกยังไงล่ะ
อืม double random
อืมแต่ว่าสังคมก็คลางแคลงใจอย่างนี้กองสลาก มีแนวทางไหมคะว่าอาจจะสังคายนาเรื่องของการออกสลากใหม่เออยังไง
เอ่อจะปรับระบบไหม
เขาเขาก็มีการตั้งแนวคำถามไว้อยู่นะครับว่าสังคม กล่าวถึงขนาดนี้เนี่ยเขาก็มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับล่าสุดเพิ่งได้รางวัล ไอ เอส โอ ในการ การออกอุปกรณ์เนี่ยซึ่งเขาบอกว่าเป็นการเกี่ยวข้องกับการออกสลากโดยตรงนะครับ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งเขาบอกว่าได้รับความโปร่งใสมาก มันเป็นหน่วยงานที่ให้ ไอ เอส โอ ออกมานะครับ
ครับ
ก็เป็นการยืนยันว่า
ว่าเป็นองค์กร
อ๋อ
ได้มาตรฐาน
ว่าองค์ ใช่ว่าเป็นองค์กรเนี้ยเป็นการออกรางวัลที่โปร่งใสและก็ได้มาตรฐานครับแล้วตอนนี้ก็ยัง
ค่ะ
ไปทดสอบ ไอ เอส โอ อีกตัวหนึ่งครับ ไอ เอส โอ ตัว เก้าพันหนึ่ง สองพันแปด ครับซึ่งถือว่าเรื่องนี้เป็นการ
ครับ
บริหารองค์กรให้ดีขึ้น
เออแล้ว
อืมตอนนี้สององค์กร
ครับ
หลักๆนะครับแต่ว่านอกจากนี้ก็ยังมีแนวคิดที่จะเปลี่ยนเครื่องในการออกสลากด้วย
โอ้โหคือต่อให้ตอนนี้บอกว่าจริงอยู่เขาบอกว่าล็อกไม่ได้หรอกแต่ถ้าสังคมคลางแคลง
อืม ก็
ก็ต้องปรับ
เดี๋ยวเปลี่ยนให้
ก็เปลี่ยนให้ครับ
อืม
แล้วอาจารย์คงเดชเป็นยังไงบ้างคือน้อยอกน้อยใจหรืออาจารย์ทำไมถึงตัดสินใจลาออก
อาจารย์ อาจารย์คงเดชเขาบอกว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยลูกสาว แนะนำบอกว่า พ่อออกได้แล้วอะไรอย่างนี้
เออ
อืม
อ่าก็เป็นส่วนหนึ่งและอีกส่วน
อายุเยอะแล้ว
ใช่อายุเจ็ดสิบปีแล้วฮะ
ครับครับ
แล้วอีกส่วนหนึ่งก็ถือว่าอาจจะแบบ สื่อสังคมประนามอะไรอย่างนี้ครับแล้วก็ ลาออกทำให้ผู้บริหารไม่พอใจก็ลาออกรับผิดชอบด้วยการลาออกไปฮะ
ครับ
นอกจากนี้มี เครื่องที่เขาบอกว่าจะซื้อมาใหม่เนี่ย เขามีการไปดูแล้วนะ
อ่ะตัวออกออกสลากใหม่เนี่ยนะ
ก่อนหน้านี้เขาไปดูมาก่อนละ
ใครไปดูอาจารย์อาจารย์คงเดชหรือว่าทางกองสลาก
นานมาก ไม่ไม่ใช่ ทางกองสลากครับคุณอรรถกิจ
กองสลากอ่า ครับ
เป็นผอ.นะครับซึ่งเขาไปดูมาหลายประเทศมากไม่ว่าจะเป็นสหรัฐยุโรปนะครับแล้วก็ประเทศในอาเซียนก็มีมาเลเซียสิงคโปร์ที่ถือว่าเป็นประเทศที่มีความมั่นคงนะฮะในทางด้านการเงิน
ครับ
อืม
อ่าเขาก็ไปดูมาเป็นเครื่องที่เขาบอกว่าออกรางวัล automatic แต่ผมก็ถามว่า automatic เนี่ยมันใช้
มันน่าจะ
อิเล็กทรอนิกส์ป่ะอะไรอย่างนี้ดิจิตอลหรือเปล่าแต่ก็ไม่ใช่ครับเขาบอกว่าเป็นการใช้แรงลมแรงลมฮะ
ครับ เป่าแล้วทีนี้
เป่า
อืมคือบ้านเราใช้มือหมุนแมนนวล
เป่าแล้วมันก็จะ อ่า
เออ
ค่ะ
manual เป่าแล้วก็มันจะขึ้นมา
ครับ
ขึ้นมาเนี่ยผมก็ถามว่าทำไมมันมันถึงขึ้นมาแล้วมันจะขึ้นมาลูกเดียวไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็มีระบบ ถ้าหากขึ้นมาทะลุทะลุลิ้นลิ้นชั้นแรกขึ้นมาเนี่ย
ครับ
มันก็จะปิด
ปิดเลย
ปิดเลย
และลูกนั้นก็จะอยู่ลูกเดียว
อยู่ลูกเดียวอืมก็เป็นเครื่องอัตโนมัติที่ใช้พลังงานลม
โอ้จริงเหรอผมผมเห็นยิ่งเหมือนรถยนต์น่ะยิ่ง <laughs> อัตโนมัติเขายิ่งโจรมาแป๊บๆไปแล้ว
ไม่แน่ใจว่าต่างประเทศก็มีปัญหาเหมือนบ้านเราไหมคะเรื่องของการออกสลากแบบ
อืม
เออก็ต้องไปถามเขาแหละว่าที่ต่างประเทศเขามีสลากไปตรงกับเลขท้ายผู้นำประเทศแปดครั้งในรอบสองปีครึ่งหรือเปล่า
เขาก็บอกเป็นระดับสากลอ่า
คือหกตัวแน่ๆนี่อาจจะไม่ได้ตรงเป๊ะนะคะแต่ว่าคนที่เล่นหวยใต้ดินนี่ก็มีโอกาสได้เหมือนกันที่มันจะตรง
เพราะไม่งั้นก็ไม่เป็นประเด็น กับ สองตัวท้ายสามตัวท้ายนะครับก็คือจริงอยู่ท่านผู้ชมคือถ้าเกิดในแง่ของความน่าจะเป็นถ้าเกิดว่าเลขท้ายสองตัวโอกาสทุกหมายเลขตั้งแต่ศูนย์
อืม ค่ะ
ศูนย์ถึงเก้า เก้าก็โอกาสหนึ่งในร้อยถ้าเป็นเลขท้ายสามตัวก็โอกาสหนึ่งในพันเหมือนกันตั้งแต่ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์นะครับจนถึงเก้า เก้า เก้าเพียงแต่ว่าบังเอิญมันประจวบเหมาะฉะนั้นเองที่แปดงวดในรอบสองปีครึ่งไปตรงกับทะเบียนไม่รวมกับเลขสมัครผู้ว่าก
อืม
ค่ะ
ทมไม่รวมกับเป็นนายกคนที่เท่าไหร่ที่ก็อาจจะบังเอิญอีกที่บังเอิญเลขมาตรงกันก็เลยกลายเป็นคำถามของสังคมนะครับว่าทำไมบังเอิญบังเอิญบ่อยจังก็เลยต้องมีการไปตรวจสอบในที่สุด
ครับ อืม
ครับอ่ะหลังจากบังเอิญบังเอิญกันจบไปอันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละท่านนะครับแต่ทางกองสลากก็ยืนยันมาว่ามีโอกาสที่เกิดขึ้นได้ครับ
ก็